อีกข่าวหนึ่ง ดีดี คนนี้พูดดี นิสัยดีหรือเปล่าขี้เกียจเล่า <laughs> เป็นเพื่อนธนาธรครับธนาธรออกตังค์ให้ไอ้หมอเนี่ยไปทำหนังสือ ฟ้าเดียวกัน ไอ้ฟ้าเดียวกันเนี่ยก็เซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันหลักของชาติอยู่ตลอดเวลา หนังสือถูกยึดรอบแล้วรอบเล่า มีการดำเนินการเอาผิดด้วย วันนี้นายธนาพลอิ๋วสกุลบรรณาธิการสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน บุคคลใกล้ชิดนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า ได้โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้ออวชาตบุตร เราคงไม่คุ้นกับคำนี้นะครับ ปกติเราจะคุ้นกับคำว่าอภิชาตบุตร บุตรที่ยิ่งใหญ่มาเกิด ส่วนคำว่าอวชาตบุตรหมายถึงบุตรที่มีคุณสมบัติต่ำกว่าบิดามารดาในที่นี้คืออีกลวง <laughs> เดี๋ยวฟังดูก็จะรู้นะครับธนาพลอิ๋วสกุล โพสต์เรื่องอวชาตบุตรชื่อแพทองธารชินวัตรครับ เนื้อความบอกว่าคงไม่มีใครกล้าปฏิเสธบทบาทนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศไทยที่ชื่อทักษิณชินวัตรในการเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองทั้งด้านบวกและลบ ไม่ว่าจะเป็นการทำการเมืองเชิงนโยบายเพื่อมัดใจประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มคนรากหญ้า ทักษิณให้ในสิ่งที่พวกเขาไม่เคยได้มาก่อนโดยเฉพาะนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค ขณะเดียวกันก็เอื้อเฟื้อกลุ่มทุนเครือข่ายที่มาสวามิภักดิ์อย่างเต็มที่เช่นกัน ส่วนกลุ่มเจ้าพ่อท้องถิ่นที่กระจัดกระจายเป็นกลุ่มเป็นก๊วนอยู่ตามที่ต่างๆทักษิณก็สามารถรวบรวมรวมศูนย์ให้มาขึ้นตรงกับตัวเองได้จนกลายเป็นเจ้าพ่อแห่งเจ้าพ่อหรือหัวหน้าเจ้าพ่ออีกทีหนึ่ง ส่วนนโยบายปฏิปักษ์ประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นการพยายามกินรวบทางการเมืองการปิดเสียงที่แตกต่างไปจนถึงนโยบายฆ่าตัดตอนและความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แม้จะได้รับความนิยมอย่างมากแต่การดำรงอยู่ของทักษิณชินวัตรได้สร้างความตึงเครียดไปพร้อมๆกันด้วย และเมื่อวันหนึ่งที่เขาพลาดขึ้นมา กระบวนการรัฐประหารที่เป็นการสมคบกันระหว่างกลุ่มชนชั้นนำพรรคการเมืองที่นำโดยพรรคประชาธิปัตย์ ผู้นำมวลชนเช่นนายสนธิลิ้มทองกุลและพันธมิตร และกองทัพ ได้ทำการรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายนปี 2549 นับแต่นั้นมาเป็นเวลาเกือบ2 ทศวรรษ ที่ชนชั้นนำได้พยายามทำลายภาพจำด้านบวกของทักษิณชินวัตรมาโดยตลอด แต่การเลือกตั้ง 4 ครั้งหลังรัฐประหารปี 2550 2554 2562 พรรคเพื่อไทยที่กลายเป็นพรรคพลังประชาชนก่อนหน้านั้นก็ยังคงชนะมาโดยตลอด จนกระทั่งการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม ปี 66 เป็นครั้งแรกที่พรรคเพื่อไทยพ่ายแพ้การเลือกตั้ง นับแต่วันที่ลงสนามเมื่อปี 2544 แน่นอนว่าความพ่ายแพ้ครั้งนั้นทำให้ทักษิณชินวัตรเสียเกียรติภูมิไปไม่มากก็น้อย แต่อย่างน้อยพรรคเพื่อไทยก็ยังยืนอยู่ภายใต้ปีกประชาธิปไตย แต่เมื่อผลประโยชน์เข้าบังตา ทักษิณได้ทำดีลปีศาจกับชนชั้นนำในการตระบัดสัตย์เปลี่ยนขั้วย้ายข้างเพื่อให้ตนเองกลับบ้านแบบไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว จนนำมาสู่รัฐบาลเพื่อไทยที่มีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งหมดทั้งปวงคือการสกัดกั้นพรรคก้าวไกลและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่นายเศรษฐาก็ล้มเหลวในการนำพานโยบายของพรรคเพื่อไทยส่งมอบให้แก่บรรดาผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้จนต้องหลุดจากเก้าอี้จากการสะดุดขาตัวเอง แม้จะเปลี่ยนมาเป็นแพทองธารชินวัตรตัวแทนตระกูลชินวัตรคนที่3ที่เข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ แต่กลายเป็นว่าการไร้ความสามารถไร้วุฒิภาวะและภาวะผู้นำของแพทองธารไม่สามารถส่งมอบนโยบายอะไรได้เลย รัฐบาลเพื่อไทยในรอบ2 ปีล้มเหลวในแทบทุกๆด้าน และสุดท้ายถูกซ้ำเติมด้วยความอ่อนด้อยของแพทองธารเองนั่นคือกรณีคลิปหลุดสนทนากับฮุนเซน ธนาพลอิ๋วสกุลบอกว่าความเสียหายครั้งนี้มากแค่ไหนดูได้จากผลของนิด้าโพลไตรมาส 2 ปี 68 นี่เป็นครั้งแรกที่คะแนนของพรรคเพื่อไทยลดต่ำลงมาเหลือ 11% และในส่วนของนายกแพทองธารนั้นเล่าแม้จะนำสกุลชินวัตรและเป็นลูกสาวโดยตรงของทักษิณกลับได้ความนิยมต่ำกว่า 10 ในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งแรกซึ่งไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนทำได้มาก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือว่าแทนที่ความพยายามทำลายภาพจำของทักษิณชินวัตรที่ทำกันมามากกว่า 20 ปีของชนชั้นนำแต่ก็ไม่เคยสำเร็จสักที กลับมาสำเร็จด้วยฝีมือของลูกสาวตัวเองนามว่าแพทองธารชินวัตร เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราก็ต้องเรียกแพทองธารชินวัตรว่าเป็นอวชาตบุตรโดยแท้จริง อวชาตบุตรคือบุตรที่มีคุณสมบัติต่ำกว่าบิดามารดา ท่านผู้ชมคิดอย่างไร ท่านผู้ชมคิดอย่างไร ส่วนผมคิดอย่างไรนะเหรอ 1. ความพินาศย่อยยับ ของแพทองธารและพ่องซึ่งเสือกทุกเรื่อง รอบนี้ จะโทษว่าเป็นความล้มเหลวของแพทองธารคนเดียวไม่ได้ พ่อมันควรจะรู้ว่าลูกมันโง่ปานใด ไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีโดยสิ้นเชิง ประสบการณ์ไม่มีความรู้ไม่พอภาวะผู้นำต่ำศูนย์ กาลเทศะยิ่งชิบหาย แต่ก็ดันอีนี่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยไม่ได้เกรงอกเกรงใจใครทั้งสิ้น ทันทีที่เอาอีงั่งตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี โอกาสของประเทศก็ชิบหายเลยครับ เพราะขี้ข้าบริวารก็ต้องคอยเป็นพี่เลี้ยงอีงั่งนี่ และจะเอาเวลาที่ไหนมาดูแลประชาชนประเทศชาติครับ มาเป็นพี่เลี้ยงอีงั่งนี่ไม่พอ ต้องมาคอยแก้ต่างให้พ่อขี้โกงอีก โกงล่าสุดคืออะไร โกงอาการเจ็บไข้ได้ป่วย โกงการติดคุก กระทรวงยุติธรรมไม่เป็นอันต้องทำอะไรนอกจากมานั่งคอยแก้ตัวให้ไอ้นี่ ไอ้ภูมิธรรมซึ่งอยู่กลาโหม ไม่มีอันต้องดูแลความมั่นคงของประเทศต้องมาคอยกระเตงอีงั่งลูกเจ้านายต้องมาคอยอธิบายว่าเจ้านายกูป่วยจริงเจ้านายกูไม่ได้โกงการติดคุก ขี้ข้าบริวารทั้งหมดต้องมานั่งเป็นพี่เลี้ยงให้ไอ้พ่อลูกคู่นี้ และประเทศอยู่ตรงไหนในใจพวกมัน มันมีสักวินาทีหนึ่งไหมที่เอาปัญหาของประชาชนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วสุมหัวกันมุ่งมั่นกันช่วยกันคิดว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร มันเอาหัวสมองทั้งหมดที่มีซึ่งก็ไม่ได้มีมากด้วย ไปนั่งแก้ปัญหาให้แพทองธารชินวัตรไปนั่งแก้ปัญหาให้ทักษิณชินวัตรทุกวี่ทุกวันเป็นเวลา2 ปีมาแล้ว แล้วสำหรับประชาชนสิ่งที่มันมุ่งมั่นจะทำคืออะไรแจกเงินไปก่อน เคาะกะลาให้หมาดีใจ สุดท้ายการโยกงบประมาณที่เป็นเงินซึ่งควรจะต้องไปชำระหนี้ธนาคารต่างๆถูกโยกมาแล้วแจก ในนามดิจิตอลวอลเล็ตแต่ไม่ได้ดิจิตอลตรงไหนเลย กลายเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายมาตรา 114 ของรัฐธรรมนูญ ร้องเรียนกันอยู่ตอนนี้ นี่ไง เพราะประเทศชาติไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในใจของพวกมัน ประเทศชาติคือโอกาสของนายมัน แล้วเมื่อนายมันมีปัญหามันก็มุ่งมั่นไปแก้ปัญหาของนายมันประเทศชาติมีปัญหากองสุมหัวอยู่ ไม่มีใครแก้ ปัญหาค่าครองชีพประชาชน ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรปัญหาการส่งออกปัญหาการท่องเที่ยว มีหมด มีทุกปัญหา ไม่เคยแก้หาอะไรได้เลยสักเรื่องเดียว แต่พอแพทองธารมีปัญหาหูยชุลมุน คิดกันสารพัดนักกฎหมายคิดนักการเมืองคิดอีพวกหลวงประดิษฐ์วาทกรรมคิด ถ้าพวกมึงรู้จักเดือดร้อนกับประชาชนประเทศชาติเท่าที่กับเดือดร้อนกับคุณหนูและนายมึงบ้างประเทศไม่ตกต่ำอย่างนี้ ดังนั้นจะมาโทษอีอวชาตบุตรคนเดียวไม่ได้ อีนี่ไม่รู้อีโหนอีเนอะไรหรอกพ่อให้เป็นกูก็เป็นหรือบางทีกูบังคับพ่อว่ากูจะเป็นแล้วจะอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามเมื่อเป็นแล้วมึงไม่ได้มุ่งมั่นที่จะเป็นให้ดีที่สุดไง ไม่ได้สนใจใยดีปัญหาประชาชนปัญหาประเทศไง และพอพ่อมึงบินกลับมาสร้างปัญหาก็ไปนั่งรุมแก้ปัญหาให้พ่อมึงพ่อมึงชื่อประเทศไทยหรือยังไง นี่คือความชิบหายวิบัติบรรลัยเสื่อมตกต่ำของพรรคเพื่อไทย องค์ประกอบทั้งหมดมันประกอบกัน ต้นตอจริงๆคือความเห็นแก่ตัวของทักษิณชินวัตร จะไม่ยอมติดคุกโกงประเทศชาติไป 6-7 คดีหนีไปไม่ยอมขึ้นศาล วันหนึ่งมึงจะมีดีลกับใครก็ตามมึงกลับมาด้วยความเห็นแก่ตัวมึงจึงยอมขึ้นศาลศาลตัดสินเป็นที่ประจักษ์เลยว่ามึงโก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 ง และตัดสินโทษรวมกันว่ามึงไปติดคุก8 ปีไส้สันดาน ราชทัณฑ์รวบตัวมา หลังจากนั้นมีกระบวนการใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ยื่นฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษโทษจำคุก8 ปีเหลือ1 ปี แทนที่มึงจะก้มกราบพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและรับผิดชอบโทษ1 ปีนั้นมึงก็เห็นแก่ตัวอีก เข้าคุกไม่ถึงคืนออกแล้วไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจอยู่ห้อง ICU ไหมไม่ อยู่ห้อง VIP นี่ไงต้นตอทั้งหมดของความวิบัติ ความเห็นแก่ตัว และส่งอีลูกสาวโง่ๆกับขี้ข้าขี้ประจบสอพลอ มากุมอำนาจรัฐ มีอำนาจรัฐอยู่ในมือไม่ได้มุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาประชาชนประเทศชาติให้คะแนนนิยมมันพุ่ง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  และไปทวงบุญคุณเอาทีหลังไม่ บุญคุณไม่สร้าง ประจบแต่พ่อมึง อำนวยความสะดวกทุกอย่างให้พ่อมึง ทำลายกฎหมายทำลายนิติรัฐนิติธรรม แล้วมึงจะอยู่กันยังไง มันต้องเสื่อมสิ ประชาชนปล่อยอดอยากยากจนดิ้นรนกันไป กับอีกกัมพูชาก็เกรงใจเป็นแมวที่เคล้าคลออยู่ปลายส้นตีนของมัน เกียรติภูมิของชาติก็ตกต่ำไปด้วย กับสหรัฐอเมริกาเจรจาอีท่าไหนก็ไม่รู้กำแพงภาษีเท่าเดิม 36% แล้วมึงจะเอาคะแนนนิยมจากตรงไหนถามหน่อย ก็ทำงานกันอย่างเงี้ยอยู่เพื่อพ่องไม่ได้อยู่เพื่อประชาชน เมื่อไปถามประชาชนมึงจะได้คะแนนจากตรงไหนก่อน ตอบ แค่นี้ มีอะไรไม่ชัดอีกบอกมา ภาพทุกอย่างฉายให้ชัดเจนแล้ว ความเห็นแก่ตัวของพ่อความงั่งของลูกความสอพลอของขี้ข้าสามส่วนประกอบกัน ปรากฏเป็นคำว่าชิบหายสำหรับตระกูลชินวัตร แต่ที่มันหนักกว่าคือความชิบหายของประเทศชาติไง แล้วพวกมันจะรับผิดชอบไหมไม่มีวัน ดังนั้นประชาชนแม่งต้องเรียนรู้บ้าง ว่าความชิบหายในทุกวันนี้มันเกิดจากอะไร เลือกตั้งแล้วก็เลิกเลือกมันสักทีไอ้ตระกูลเห็นแก่ตัวอะไรขี้ข้าสอพลอพวกเนี้ยมึงก็เลือกกันอยู่ได้ไม่เข้าใจจริงๆมันความชิบหายอีกประการหนึ่งปัจจัยมันเกิดจากประชาชนนี่แหละ รอส่วนแบ่งจากไอ้ตระกูลนี้ ส่วนที่มันเอาไปนะไม่รู้เท่าไหร่ มันเจียดแค่เศษเงินหวานโปรยลงมาก็วิ่งกรูกันไปใส่คะแนนให้มันละ จำกันไว้เลยนะ จำกันไว้เลยนะ ประเทศชิบหายได้มากกว่านี้อีก เลือกตั้งรอบหน้าใส่คะแนนให้มันอีก แล้วดูกันว่าจะจริงไหมไอ้สิ่งที่ฉันพูดเนี่ย นะ